แจ้งเตือน ภาพร่าง iPhone ใหม่ๆล่าสุดพร้อมกล้องคู่และดีไซน์ที่ปรับปรุง แต่ความจริงอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้น Apple อาจกำลังเตรียมตัวเปิดตัว iPhone Air รุ่นใหม่ หรือที่เรียกว่า iPhone Air สอง แม้ว่ารุ่นแรกจะไม่ได้รับความนิยมอย่างที่คาดหวัง แต่ก็ไม่ทำให้ Apple หยุดพัฒนาโดย Digital Chat Station ดี ซี เอส ผู้ปล่อยข่าวหลุดชื่อดังได้เผยรายละเอียดว่า iPhone Air รุ่นใหม่กำลังเดินหน้าตามแผน และมีการอัปเกรดดีไซน์และระบบกล้อง โพสต์ของ ดี ซี เอส ให้เราได้เห็นภาพร่างแรกๆของ iPhone Air รุ่นต่อไป ซึ่งคาดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ line-up สมาร์ทโฟนในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยความบางเฉียบและกล้องที่ปรับปรุงการเปิดตัวรุ่นใหม่นี้อาจจะเป็นการกลับมาของ Apple ในช่วงเวลาที่แข็งขัน แต่ที่น่าสนใจคือการอัปเกรดกล้อง iPhone Air สอง จะมาพร้อมกล้องหลังคู่ สี่สิบแปดเอ็มพี ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจากรุ่นแรกที่มีเพียงกล้องหลักเดียวการเพิ่มกล้อง ultra wide เข้ามาจะช่วยให้คุณภาพภาพถ่ายดีขึ้น และเพิ่มความสามารถในการถ่ายภาพ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาดการเพิ่มกล้องหลังคู่นี้ อาจเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ที่ต้องการการถ่ายภาพที่ดียิ่งขึ้น แต่ก็อาจเป็นการเพิ่มความซับซ้อนและต้องการพลังงานที่มากขึ้น ดังนั้นการเลือกใช้ชิป A20 Pro อาจเป็นการตอบโจทย์ที่เหมาะสมสำหรับการประหยัดพลังงานและประสิทธิภาพ ข่าวลือการเปิดตัว iPhone Air สอง คาดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ line-up ปี สองพันยี่สิบหก ของ Apple พร้อมกับ iPhone สิบแปด Pro และ สิบแปด Pro Max รุ่นแรกของโทรศัพท์พับได้จาก Apple ก็อาจเปิดตัวในเวลาเดียวกันขณะที่รุ่นอื่นๆ เช่น iPhone สิบแปด และ iPhone สิบแปด อี อาจจะตามมาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ข้อมูลนี้เป็นการเปิดเผยข่าวลือเท่านั้น แต่ก็ทำเอาแฟนๆ Apple ตื่นเต้นกันอย่างมาก การเปิดตัว iPhone ใหม่ๆ จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามอย่างแน่นอน คุณคิดว่า iPhone Air สอง จะเป็นเหมือนกับที่ข่าวลือกำลังบอกหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นนะ